รู้สึกปวดห้องน้ำอยากเข้าห้องน้ำก็เลยตื่นมาปรากฏลืมตาตื่นมาประตูห้องอะมันเปิด
ครับ
แกก็เฮ้ยแล้วก็หันไปดูที่เตียงเพื่อนปรากฏเพื่อนไม่อยู่พี่ดาวไม่อยู่แกก็เลยวิ่งออกไปที่หน้าห้องและทีเนี้ยคือแกแอบกลัวเพราะว่ามันมืดอะค่ะโถงห้องแบบโถงอพาร์ตเมนต์เนี้ยมันจะมืดแกก็เลยตัดสินใจว่าเดี๋ยวอีกสักแป๊บจะหันไปเปิดไฟในห้องเพื่อให้แบบเห็นอะไรบ้างแต่ก่อนที่จะเปิดไฟอะคือแสงจากข้างนอกหน้าต่างอะมันพอจะเห็นอะไรในห้องบ้างสิ่งที่แกเห็นคือเห็นเป็นผู้หญิงคนหนึ่งยืนอยู่บนเตียงพี่ดาวแต่ผู้หญิงคนนั้นน่ะสูงจดเพดานเลยยืนอยู่บนเตียง
อืม อา
และขณะเดียวกันแวบเดียวกันอ่ะแกก็หันไปทางโถงก็คือเห็นว่าพี่ดาวอ่ะยืนรำอยู่กลางโถงแกคิดอะไรไม่ออกเลยอ่ะแกก็เลยรีบเอามือตบไปทางสวิตช์ในห้อง
อืม อืมเออๆ
พอตบประตูตบไปสวิตช์ปุ๊บไอ้ที่เห็นที่บนเตียงอ่ะก็คือหายไปเลย
เออ
แล้วก็ตัวพี่ดาวเองก็คือล้มหวบลงไปเลยพอสังเกตเห็นชัดๆหน้าตาพี่ดาวก็คือปากนี่คือเลอะลิปสติกเละเทะแดงไปหมดเลยแล้วด้วยความที่แกกลัวตอนนั้นอ่ะพี่น้ำแกไม่รู้จะทำยังไงแกเลยเคาะห้องไปเรื่อยเลยคือเคาะเรียกไปเรื่อยเลยบางห้องก็ด่าสวนมาจนบางห้องก็คือแบบเปิดมาดูเฉยๆแต่ก็ไม่อะไรก็ปิดแต่ก็โชคดีหน่อยที่มีเหมือนพี่คนนึงออกมาช่วยพาพี่ดาวอ่ะหามเข้าห้องไปแล้วก็แบบช่วยเช็ดหน้าเช็ดตาอะไรให้แกก็แบบอยู่แกไม่รู้จะทำไงต้องเปิดไฟเอาไว้จนเช้าแล้วแกก็รีบโทรหาเพื่อนว่ามาดูหน่อยมาดูหน่อยก็เลยแบบเพื่อนทุกคนก็รีบมาแต่เช้าเลยแต่โชคดีตรงที่ว่ามากันได้หมดเพราะว่าเป็นเช้าวันเสาร์พี่ดาว
อืม ครับ อืม อืม ครับ ครับ